สวัสดีครับ มื้อนี้มีเด็กขี้ดื้อมัน มาวนอ้วนอัว ซื้อโกโก้ กำลังหดผักน้ำอยู่ มันสิมักมา ทั้งยามมื้อแลงยามมื้อเช้า มาแกะมากินแม้เป็นว่าเราบ่เห็นเดะ กัดกินข้าวโพดนั่นมา มาแล้วก็ กินน้ำมันขี้มึน มันสิมักมายามมื้อแลง กับยามมื้อเช้า หมาบ่แม่นธรรมดาเดะ ไปฮอดพู้นเดะร้านกาแฟพู้นน่ะ ไปสำรวจที่เจ้าของ ว่าเจ้าของมีพื้นที่อาณาเขตบ่ใดมาจากพู้นเดะครับ พู้นน่ะบ้านพู้นน่ะครับ มา หนีมา หนีมาครับเบิ่งเด้อ ปานว่าเป็นเจ้าของถิ่นบ่เด้ นี่กำลังดูด ดูดกินหญ้าอยู่ นี่ มึนคัก อ่า พรวนดินให้พร้อม พู้นน่ะดูด เต็มที่เลย พวกนี้ ทดลองปลูกข้าวโพด ให้สัตว์นะครับนี่มันกินไปหลายแล้ว มันเลยเหลือซ้ำนี่ นี่ยามมื้อแลงนะครับยามเย็น ที่ฟาร์มสเตย์แม่บัวไลบ้านโนนข่าอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น นี่หมูชื่อโกโก้ หมูพ็อตเบลลี่ หมูแคะเวียดนามนะครับ อันนั้นก็เดี๋ยวสิรื้อแปลงผัก ลงสลัดตอนนี้ก็ให้หญ้าท่วมไปก่อน เดี๋ยวทำเทเดียว นี่ครับ มันเหมือนเหมือนนี่ตัวนี้ พูนน่ะ แต่ว่าดูดหาอย่างบุนี่พูน ไปเบิ่งไกลๆดู มันดูดอีหยังวะ ฮะมองมองนี่มอง พวกข้าวโพดพวกนี้มันจับกินมาเลยครับ นี่ต้นอย่างนี้ต้นแตงโม เห็นบ่ นี่ ของดูดหยังดูนี่ฮะ ไป ไป ฮะเหมือนคักเหมือนแหน่ คน บ่ย่านเด้ คน ดูดเห็ดหูนี่นี่ เลี้ยงธรรมชาติ ก็ก็ หาไม้แส่ก่อนต้องหาไม้แส่มาไล่มัน มันดูดกินหญ้า กินหากหญ้า เหมือนคักเหมือนแหน่ ไปได้ไหม ไปมันดูดอย่างดูนี่ฮะ หาไม้ตีมันก่อน ฮะ อุ้ย ไปทำไม ฮะ ไป ไปทำไมเฮ้ย บนย่านพร้อมบดดิ ถอดปลั๊กก่อน ใช้ระบบปั๊มน้ำ ดี ซี ใช้แบตนะครับปั๊มน้ำใช้แบต ไป ไปทำไมขึ้นไปเฮ้ย มันเหมือนขึ้นไปขึ้นไปฮะ ไป อะไรนี่เฮ้ยไป ไป แลน แลน อาด มีการเล่นเชิง บ่ไปเด้ นี่เขาต้องมาใกล้ๆ ไป ไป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  ไปแลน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 เร็ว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 ปาดแลนหานี่หลีพุ่นไปเลยพุ่นแล้ว เหมือนคักเหมือนแหน่ หมูพอดเบลลี่ หรือโกโก้มันก็ไปกวนคนถึงอีก กวนเขาได้กวนดี ยับกินข้าวก็มาหากินข้าวน้ำ ครับผมนี่ชีวิตโกโก้ หมูน้อย จอมมึนครับขอบคุณครับ